สวัสดีค่ะปันสุข Channel ค่ะ เจอกันตอนเช้าๆค่ะ เอาบรรยากาศเดิมๆที่เขื่อนลำแซะมาฝากค่ะ เมื่อวานต้องขออภัยพี่ๆแม่ๆ FC นะคะ เมื่อวานน่ะไลน์เอ็มค่อนข้างมีปัญหาไม่รู้เป็นเพราะแอปหรือว่าเป็นเพราะโทรศัพท์หรืออย่างไร ไม่เด้งตอบไม่ได้เลยเมื่อวานกว่าจะได้ที่แต่ละคนนี่โอ๊ย ทรมานมาก เดี๋ยวอันนี้เอ็มแก้ไขแล้วค่อนข้างปกติแล้วนะคะ เมื่อเช้ามีพี่ๆโทรมาจากอุบลราชธานีว่าจะมาเดินชมผ้าไหมที่ตลาดเขียวนะคะ เอ็มก็เลยโทรไปหาพี่สาวพี่เอี้ยงว่าเปิดแล้วค่ะ เปิดวันนี้นะคะ มาชมได้เลยแต่ต้องป้องกันตัวเองดีๆนะคะ เป็นห่วงค่ะ มาเอาผืนงามมาฝากค่ะ นางฟ้าค่ะมาพร้อมกับ ผ้าไหมสวยๆค่ะลายผืนนี้เป็นลายนางฟ้านะคะ ผ้าไหมบ้านลายนางฟ้าเขาสวยเหมือนชื่อค่ะ ลายนางฟ้าค่ะ คนใส่ก็จะเป็นนางฟ้าเหมือนกันสวยค่ะ ผืนนี้สีสดใสนะคะ นางฟ้าเขาจะเป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ มองก็เก๋ไปอีกแบบค่ะ ผ้าไหมบ้านเนื้อเนียนนะคะ เป็นไหมน้อยนะคะ เอ็มเพิ่งเอามา ก็สวยเพิ่งได้ถ่าย ช่วงนี้เอาหุ่นไปไม่ได้เอาหุ่นมาถ่ายให้ดูนะคะ ปูวางอย่างเดียวเลยนะคะ แต่เนื้องานก็ถือว่าสวยนะคะ สวยเหมือนเดิมค่ะ ข้างล่างเป็นลายสร้อยดอกหมาก เนื้อเนียนนะคะ ผ้าไม่บางเลยค่ะ คัดเกรดมาอย่างสวยเหมือนเดิม สีจริงประมาณนี้นะคะ สีจริงภาพนี้ค่ะ สวยๆค่ะ สวยละมุนค่ะ ลายนางฟ้านะคะ ท่านใดชอบ เป็นสียังคงโทนคลาสสิกเหมือนเดิมนะคะ คลาสสิกของสุรินทร์ก็จะประมาณนี้ค่ะ สวยงามเหมือนเดิมค่ะ กว้าง 1 เมตร ยาว 2 เมตรนะคะ ถุงใหญ่เหมือนเดิม สวยๆ งามๆ มาชมกันค่ะ ไม่ซื้อก็มาชมกันนะคะ คอมเมนต์ได้นะคะ ติชมได้งานเอ็มค่ะ สวยๆนะคะ ราคา 2,100 บาท ราคาพร้อมส่งนะคะ อาบอบน้ำยาให้พี่ๆด้วยค่ะ มาชมกันหน่อยค่ะ ใครชอบลายนางฟ้านะคะ สวยๆ เก๋ๆค่ะ เนื้องานเป็นประมาณนี้นะคะ เนื้อนุ่มค่ะ ผืนนี้ ผ้าไหม3ตะกอค่ะ วันนี้มาฝาก2ผืนนะคะ สำหรับผืนที่2ค่ะ เป็นผ้าไหมมัดหมี่3ตะกอเหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้เป็นไหมจุนนะคะ เกรดค่อนข้างโอเคเลย ถือว่างานใช้ได้นะคะ ผืนนี้เป็นลายประยุกต์นะคะ สีสันก็ถือว่าโอเคอยู่ ยังคงโทนคลาสสิกเหมือนเดิมนะคะ แดงเขียว มีลูกเล่นเป็นเหมือนโทนคลาสสิกมองแล้วสวยค่ะ ผืนนี้ ตัวนี้พื้นเป็นสีเม็ดมะขามนะคะ มัดขึ้นด้วยดอกสีเขียวสีแดงแล้วก็มีสีเหลืองทองนะคะ ข้างล่างเป็นสร้อยดอกหมากค่ะ เป็นไหมจุนเนื้อเนียนนะคะ ผืนนี้ กว้าง 1 เมตรยาว 2 เมตรค่ะ งาน 3 ตะกอ ผืนนี้ที่ 1,950 บาทค่ะ ตัวนี้เป็นราคารวมส่งนะคะ อาบอบน้ำยาเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝากพี่ๆแม่ๆติดตามด้วยนะคะ ช่องปันสุขชาแนลค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ